สวยงามอีกแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเอาครบกันครับ เนี่ยเลยครับกำลังสวยเลยครับเต็มพอดีครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับโอ้โหก้อนน้ำหวานเนี่ยครับ น้ำหวานอลังการอยู่แล้วครับเดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลุยกันครับ หลังมันโดนควันเปล่าวะเนี่ย อยากให้โดน ต้องรีบตีครับเดี๋ยวรังนู้นจะโดนควันเดี๋ยวจะหนีครับ ตีนิดเดียวโอ้โห สักครู่ครับปาดยากอยู่ อ่า เฮ้ย ต้องทำเป็นสองแผ่นเนาะ แผ่นแรกเอา หนึ่งแผ่นสวยๆครับ แผ่นแรกครับงามเลยครับ น้ำหวานถุงใส่หมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โหน้ำหวานยังใส่ถุงใส่ไม่หมดเลยแล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ น้ำหวานใหญ่ครับจะ ใส่ถุงใส่ไม่หมดครับต้องเปลี่ยนใส่ถังอีกแล้วครับ เนี่ยครับ น้ำหวานใหญ่มากเลยครับ โอ้ยควันก็บังครบ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับขอย้ายครบก่อนครับบังครับ เรียบร้อยครับโอ้โห เห็นตัวบินเข้าบินออกอยู่ช่องนี้ครับ แต่ยังไม่เห็นรังครับเดี๋ยวลุยเข้าไปดูรังนะครับเนี่ยครับ น่าจะอยู่ในพุ่มนี้แหละครับไม่รู้ ไม่รู้รังเล็กรังใหญ่ยังไงครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ เดี๋ยวเข้าทางนี้ดีกว่า เออ ทางนี้เข้าง่าย อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ยรังเล็กครับรังไม่ใหญ่ ยังดีครับ รังที่สองครับสำหรับวันนี้ครับ โอ้ อยู่นู่นครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เนี่ยครับรังไม่ใหญ่ครับรังเล็กครับ รังที่สองครับรังแรกก็ใหญ่อยู่ลอยข้างบนนั่นลอย เขาตีไปรังนึงนี่ลอยมาเกาะใหม่ครับ นี่เลยครับ ไปครับเดี๋ยวออกไปหาทำครบกันครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับปาดกันครับ มีดอยู่ที่ครบ เดี๋ยวสักครู่ครับมีดอยู่ที่ครบครับ เรียบร้อยครับปาดครับ เล็กแต่สวยครับน้ำหวานนี่โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ยครับ อันดับแรกก็ต้องปาดเอารังเลยครับ ขอได้กินครับ ขอได้อยู่ได้กินครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ น้ำหวานนี่เดี๋ยวใส่ถุงอ้าว จะอารมณ์ทำไมเนี่ย เออ สักครู่ครับเอาถุงก่อนครับ ใช้ถุงพลาสติกครับ ผมจะใช้ถุงสะอาดตลอดครับสำหรับใส่น้ำหวานครับ หลังไหนที่ใส่น้ำหวานไม่ได้ผมก็จะใส่ถังครับถ้ามันใหญ่เกิน ถังก็สะอาดนะครับถังหาผึ้งอย่างเดียวครับไม่ได้ใช้อย่างอื่นครับ นี่เลยครับ <laughs> ใส่ถุงสะอาดครับ โอเค นี่เลยครับ พอได้อยู่ได้กินครับ อ่าเรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจรังที่สองครับวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันต่อครับไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปผมมาตลอดนะครับขอบคุณครับ ตามตัวมาเจอรังที่สามครับพี่น้องครับ อยู่นี่ครับ จากการตามตัวครับเนี่ยรังที่สามครับ ไปครับเดี๋ยว ลุยกันเลยครับจุดครบครับ โอ้รังนี้แก่ครับเป็นผึ้งเที่ยวสองครับ อยู่แต่เมื่อไรไม่รู้ครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปปาดกันข้างบนครับ ที่สามครับเดี๋ยวตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับปัญหาที่ตั้งกล้องไม่ค่อยได้ครับ ให้กิ่งไม้มีจำกัดเหลือเกินครับได้ได้มุมเนี้ยครับไม่สวยงามยังไงก็อย่าว่ากันนะครับ ไปครับไปปาดนะครับ ครบรู้สึกว่าจะดับครับ อ่าครบดับครับจุดครบใหม่ สักครู่สักครู่ รังเที่ยวสองครับ ผมจะใช้ใช้ถุงสะอาด ทุกครั้งครับที่ปาดใส่น้ำหวานครับเนี่ยครับ โอ้รังนี้จะปาดยากหน่อยครับน้ำหวาน ติดกิ่งไม้อีกทีนึง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จภารกิจสำหรับรังที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับขอบคุณครับ